สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวสองชาวสปป.ลาวนะคะ แล้วก็แฟนคลับทุกๆท่านที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ใกล้จะครบ 60,000 คนแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ใครที่ เข้าใหม่ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับอาจารย์ณรีด้วย สำหรับวันนี้นะคะจะมาทำคลิป ดวงความรักนะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคมนะคะ ตัวนี้อาจารย์แบ่งแบบไทยค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทย แต่ถ้าใครจะเอาวันที่ในการแบ่งแบบตะวันตกเข้ามาแล้วมันตรงนะคะ ก็สามารถที่จะเอาตามนั้นได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูนะ ตรงนี้ว่าจะยังไง พลังงานจากไพ่ทั้ง3ใบนะคะ ตรงนี้นะคะวันนี้อาจารย์ใช้ไพ่ชุดนะคะWisdom of the House of Night นะคะ Oracle Cards เป็นไพ่ชุดนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครใช้นะคะ <laughs> แต่ว่า อาจารย์เองไม่ค่อยมีปัญหากับการใช้ไพ่ แต่ละชุดนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจะมีไพ่สะสม อันนี้เป็นการเปิดกรุ <laughs> เปิดกรุไพ่นะคะ สะสมไว้นานแล้วเพิ่งเอามาใช้นะคะ ใช้ครั้งแรกในคลิปของชาวสิงห์นะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ครั้งที่2 <laughs> ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ของเมสเซจนะคะ ความรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นความรักผ่านออนไลน์ ผ่านการแชทหรืออะไรตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะชาวกันนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือเขาเงียบหายไป แต่คุณกำลังจะได้รับข้อความอะไรใหม่ๆจากเขานะคะ The Moon นะคะ ความรักครั้งนี้คุณมีความเศร้า คุณมีความเหงานะคะ คุณคิดถึงเขานะคะ อาจจะเขาอยู่ไกลจากคุณนะคะ หรือว่ามันเป็นความรักที่มันต้องห้าม มันคบกันไม่ได้นะ ตัวนี้นะคะ คุณกำลังหาทางเลือกหรือว่าหาทางออกให้กับความรักครั้งนี้นะคะ Choice หรือว่าคุณกำลังติดต่อหาคนรักของคุณนะคะ เพื่อรอคำตอบบางอย่างเพื่อประกอบการตัดสินใจของคุณอยู่ก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะว่าพลังงานไพ่ตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้อาจารย์จะใช้ไพ่ ให้น้องแมวนะคะ พาการแคสนะคะ น้องแมวน่ารักน่ารักนะคะ เป็นแมวพันธุ์หมดเลยด้วยนะตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าเรื่องราวความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวกันนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง มีไพ่ของ The Star นะคะใบแรกออกมาดีนี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะยังไง หรือว่าคุณจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่าง สี่ไม้เท้า อาจจะมีข่าวดีอะไรเข้ามาหรือเปล่านะคะ The Star มาพร้อมกับ สี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของ Strength ไพ่สวยนะคะ ถึงเขาจะเป็นใบเล็กๆนะคะ แต่ดูสิ ดีเทลของไพ่ชุดนี้นะคะ การวาดภาพ detail รายละเอียดเขาแบบใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยนะคะ ดูแม้แต่แบบ ใบหญ้านะคะ ดอกหญ้าที่ขึ้นมานะตรงนี้นะคะ Strength นะคะ ดูสิชาวกัน คุณกดหัวน้องหมาจมเลยนะ คุณเป็นน้องแมวผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าจะยังไง มีไพ่ของ7ไม้เท้าค่ะ เอ๊ะ เห็นชัดไหมเอ่ย ไพ่จะใบเล็กนิดนึงนะคะ อาจารย์พยายามให้ดูตรงนี้ก่อน 1ดาบค่ะ จริงอาจารย์มีไพ่สวยๆอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดกรุ <laughs> เปิดกรุออกมา เอาออกมาใช้ ทุกสำรับนะคะ ก่อนสิ้นปี 2564 <laughs> ต้องคอมมิตเมนต์เอาไว้เลยนะคะ ต้องใช้ไพ่ให้ครบนะ อัศวินดาบค่ะ มีไพ่ของ8ไม้เท้านะคะ 1เหรียญค่ะ อะไรเอ่ย มี5ไม้เท้าค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไฮโรแฟนต์นะคะ ไพ่ของพระสังฆราชนักบวชนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของราชาเหรียญ ชาวธาตุดินนะคะ ชาวกันเป็นธาตุดิน คุณน่าจะเป็นราชาหรือราชินีเหรียญนะคะ The Fool ค่ะ 6ถ้วย ว้าว ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่า คือตรงเนี้ยไพ่เปิดกันสดๆนะคะ แล้วดีทุกใบ แล้วก็ดีออกมาทั้งหมด 12 ใบนะ ตรงนี้นะคะ แถวละ 6 ใบนะคะ Amazing มากๆนะคะ หรือว่าตรงนี้นะคะ message นะคะ ข้อความอะไรบางอย่างที่คุณกำลังรออยู่นะคะ ชาวกันคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันกำลังจะเป็นข่าวดีนะคะ ข้อความที่มาลบคราบรอยน้ำตาของคุณนะคะ ชาวกัน เข้ามาเป็นทางเลือกใหม่ๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความหวังมีพลังใจมากขึ้นในความรักครั้งนี้ อุ้ยแต่ละพลังงานที่ดีนะตัวนี้นะคะ เพราะว่าดูจากไพ่ทาโร่ตรงนี้แล้วขึ้นมาเป็นพลังงานที่ดีอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ ไพ่ของ The Star นะคะ เหมือนกับตัวคุณนะคะ ชาวกัน คุณค่อนข้างตั้งความหวัง แล้วก็รอคอยกับความรักครั้งนี้มากๆเลยนะคะ บางคนเฝ้าอธิษฐานขอให้ความรักระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย มันเป็นจริงขึ้นมาได้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะมีไพ่ของระยะทางเข้ามาด้วยนะคะ มันดูห่างกัน มันดูไกลกัน หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าคุณก็ได้นะคะ ที่เป็นฝ่ายที่ยุ่งอยู่กับเรื่องงานเรื่องภารกิจของคุณจนแบบว่ามันไม่มีเวลาให้กันก็ได้นะคะ The Star ตรงนี้นะคะ หมายถึงความหวังที่คุณคิดกำลังจะปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนเรื่องราวระหว่างตัวคุณกับคนรักนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็พยายามที่จะหาเวลาให้กัน หรือ The Star ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ นะคะ หรือเป็นการที่ เคลียร์กับปัญหาเก่าๆนะคะ เคลียร์ปัญหาเก่าๆ แล้ว มาไปต่อด้วยกันกับความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ ไปต่อด้วยความหวัง ไปต่อกันด้วยพลังของดวงดาวนะคะ เดี๋ยวตรงนี้อาจารย์ขออนุญาตนะคะ ดูเรื่องราวความรักนะคะ เหมือนตรงนี้ไพ่จะบอกปัจจุบันของคุณเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะคะ อาจารย์ขอถามก่อนนะคะ เรื่องราวความรักระหว่างตัวคุณกับคนรักเป็นอย่างไรนะคะ ขอถามนิดนึง มีไพ่ของสามเหรียญค่ะ อันนี้จะใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ชุดน้องแมวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็น White Cat White Cat นะคะ น่ารักน่ารัก White Cat ตัวนี้ ซื้อจากคิโนคุนิยะนะคะ อ่ะ สามเหรียญนะคะ เรื่องราวความรักระหว่างตัวคุณกับคนรักนะคะ ขอดู โอ้ยตายแล้ว หล่นทำไม ขอดูได้ไพ่อีกชุดหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าเป็นแมวเหมือนกัน ด้วยความเล็กของน้อง <laughs> ทำให้สับยากนะคะ ราชาไม้เท้า สองดาบนะคะ แล้วก็ราชินีดาบ อัศวินถ้วย เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตย้อนอดีตนะ เพราะว่าตรงนี้เหมือนไพ่ขึ้นมาเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ว่าอยู่ดีความรักของคุณมาเป็นแบบนี้ได้อย่างไรนะคะ ย้อนอดีตนิดนึงนะ ตรงนี้นะคะ ขอดูความเป็นมา เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ 3เหรียญนะคะ ราชาไม้เท้า 2ดาบ เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณนะคะ ตัวคุณน่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆนะคะ ขึ้นมาด้วยเป็นราชาหรือราชินีไม้เท้า เป็น working woman นะคะ หรือเป็นผู้ชายที่เป็นนักธุรกิจ ที่อาจจะมีกิจการนะคะ หรือเป็นระดับหัวหน้าเลยก็ได้ ผู้บริหารเลยก็ได้ ตัวคุณ กับตัวเขาอะนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันอยู่บนความไม่แน่นอน อยู่ในความสงสัยไม่แน่ใจนะคะ 2ดาบ นะ หรือว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็น ตัวเลือกหนึ่งของเขาหรือเปล่านะ ตัวนี้นะคะ เขามีใครอีกคนนึง คุณก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะเลือกคุณไหมนะคะ ราชาหรือราชินีดาบคนนี้นะคะ เหมือนเขาเป็นคนที่มีอีโก้สูง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เก็บความรู้สึกนะคะ อาจจะไม่พูดแต่ใช้การทำให้เห็นก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ อยากได้อะไรก็ต้องได้ บางทีก็ใจร้อนนะ แต่ว่าเวลาเขาอยู่กับคุณนะคะ เขาก็ดูมีความเข้าอกเข้าใจคุณ เขาก็ดูแบบเป็นห่วงเป็นใยดูให้กำลังใจคุณเสมอ นะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะยังไงนะคะ ผมไม่เคยเปิดไพ่แล้วมันดีออกมา 12 ใบ <laughs> ขนาดนี้นะคะ โอ้ยงงเลย <laughs> มาดูกันต่อ มีไพ่ของ7ถ้วย แล้วก็เป็น The Moon นะคะ แต่ว่า The Moon อันนี้มันดูสว่าง <laughs> สีจะดูสว่างนิดนึงนะคะ เป็นไพ่ของ Hermit 1เหรียญนะคะ แล้วก็4ถ้วย เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนตัวคุณเนี่ย เหมือนตัวคุณคาดหวังกับตัวเขาไว้มากเลยนะคะ7ถ้วยตรงนี้นะคะหรือเขาอาจจะมาให้ความหวังคุณไว้มากๆเลยก็ได้นะคะตรงนี้7ถ้วยแล้วก็ The Moon แต่ว่าคุณ ยังไม่รับการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่ได้รับโอกาสนั้นนะคะโอกาสที่เขาให้ความหวังกับคุณให้คุณฝันให้คุณแบบว่าเพ้อนะคะถึงชีวิตคู่ที่ได้อยู่ด้วยกันกับเขาหรือความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับเขานะคะ The Moon เหมือนกับอยู่ดีๆนะคะมันก็มีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะคะแล้วเขาก็นิ่งแล้วเขาก็เงียบไปก็ได้นะคะความเป็นฤาษีเก็บตัวเข้าถ้ำไปเลยนะคะปล่อยให้คุณเศร้าปล่อยให้คุณเหงาคิดถึงเขานะคะหรือเขาอาจจะไม่ตอบข้อความอะไรของคุณเลยก็ได้นะตรงนี้นะคะบางคนอ่านแล้วก็ไม่ตอบนะไม่ได้บล็อกไม่อะไรนะคะเหมือนคุณเนี่ยรอความชัดเจนรอคำตอบจากเขานะคะความเป็นหนึ่งเหรียญนะคะซึ่งเหมือนกับ สี่ถ้วยอะนะคะเขาอาจจะยังไม่สามารถให้คำตอบที่คุณพึงพอใจ นะสี่ถ้วยนะคะสิ่งที่เขา ให้โอกาสมากับคุณเนี่ยคุณไม่โอเคนะหรือว่าเขาอาจจะ ไม่ให้สถานะกับคุณก็ได้นะตรงนี้นะคะก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ด้วยความที่คุณตั้งใจคาดหวังกับความรักหรือว่าทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากๆนะคะชาวกันแล้ว คุณทุ่มไปเกินร้อยเขาให้คุณแค่ไม่ถึง50อะนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แฮปปี้นะสี่ถ้วยนะคะ ไหนขอดูต่อสิว่ามันยังไง เดี๋ยวเอาใหม่นะคะใบนี้มันหงายขึ้นมาเดี๋ยวเอาใหม่ โอ๊ยทำไมอาจารย์ ไพ่มันหงายมาหลายใบ โอเค ดูเรื่องราวต่อนะคะ10ไม้เท้า ที่ผ่านมานะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรัก10ไม้เท้าอ่ะมันเหมือนมีกำแพงมันมีอุปสรรคมากั้นขวางความรักระหว่างคุณกับเขานะคะอาจจะมีคนในครอบครัวของคุณหรือเขาที่ไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้หรือว่ามันมีปัญหาอุปสรรคอะไรในความสัมพันธ์นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะติดอยู่ ในความสัมพันธ์เดิมนะคะมีคู่หรือว่าแต่งงานไปแล้วหรือว่ามันมีอุปสรรคอะไรภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะในเรื่องของงานเรื่องของอะไรไม่มีเวลาให้กันก็ได้ หรือว่า มันเป็นอะไรที่ไม่สามารถให้สถานะกันได้นะคะด้วยความที่สถานะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆเลยก็ได้ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะยังไงต่อนะคะ มีไพ่ของ Judgment ค่ะ เห็นอยู่ไหมเอ่ย โอเค9ถ้วย แล้วก็7ไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ แล้วก็5ดาบ เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณเชื่อมาตลอดนะคะชาวกันคุณเชื่อว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นคู่กันนะคะเพราะว่าคุณมีความรู้สึกผูกพันกับเขามากมายนะตรงนี้นะคะ ตัวคุณน่ะ ไม่เคยตกเป็นตัวเลือกของใครนะคะตรงนี้นะคะแต่คุณก็ยอมนะคะว่าคุณรู้สึกผูกพันกับเขามากมายนะคะคุณต้องรอคอยเขานะคะความเป็น9ถ้วยความเป็น judgment นะคะว่าคุณรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่คุณอยากที่จะ อยู่ด้วยนะอยากที่จะอยู่ใกล้ๆอยากที่จะมั่นหมายแต่งงานด้วยนะคะหรือคุณค่อนข้างมั่นใจว่าเขาเป็นคู่ของคุณในชาติภพนี้นะเพราะนั้นคุณก็เลยรอเขาด้วยใจจดใจจ่อนะคะบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าคนรักของคุณเขาอาจจะ ต้องพยายามอย่างหนักนะคะในการที่จะแก้ไขกับปัญหาของเขาในฝั่งของเขาอะนะคะ แต่คุณก็พยายามให้กำลังใจเขานะคะถ้าเกิดว่าในฝั่งของเขากำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่ที่มันมีผลนะคะที่ทำให้ตัวคุณกับตัวเขาอะยังไม่สามารถที่จะคบหากันได้ตรงนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะ มีความกุ้มใจกังวลใจนะคะหรืออาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งกับเขามาแล้วก็ได้นะคะในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตรงนี้นะเพราะว่าเหมือนกับ ตัวคุณอาจจะเฝ้ารอเขามาเนิ่นนานแล้วนะคะแต่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเขายังไม่สามารถที่จะมาชัดเจนกับคุณได้ นะ คุณก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพยายามทุ่มเทไปเนี่ยคุณอยากที่จะให้เขา แสดงออกอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อให้ทำให้คุณมั่นใจอะนะคะว่าเขารักคุณอย่างที่คุณรักเขานะอารมณ์แบบนี้นะคะ ขอดูต่อสิว่าจะยังไง มีไพ่ของ8ดาบค่ะ แล้วก็1ดาบ 9ไม้เท้า 6ไม้เท้านะคะ เหมือนตัวคุณน่ะที่ผ่านมา 8ดาบนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณท้อมากๆกับความรักครั้งนี้นะคะ เหมือนมันไม่มีหนทางที่มันจะเป็นไปได้ มองไปทางไหนมันก็มืดมนไปหมดนะ 8ดาบมืด8ด้าน คุณได้แต่เฝ้ารอเขานะคะ รอว่าสักวันหนึ่งนะคะ เขาจะตัดสินใจเด็ดขาด เขาจะแก้ไขปัญหาของเขาได้ นะ แต่ว่าณเวลานี้นะคะ ดูสิก้าวไม้เท้าอ่ะ มันติดขัดกันไปหมดเลยนะคะ เหมือนคุณจะก้าวไปข้างหน้า คุณก็ก้าวไปต่อไม่ได้ เพราะว่า ขาข้างหนึ่งของคุณเนี่ยนะคะ มันอยู่ในวังวนของความรักครั้งนี้นะคะ วังวนของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือบางคนตกอยู่ในวังวนของความรักสามเศร้าก็ได้ นะ คุณได้แต่รอนะคะ คุณได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งนะคะ คุณจะสามารถสมหวังกับความรักครั้งนี้ได้นะคะ ความเป็น6ไม้เท้านะคะ แล้วความหวังความฝันของคุณนะ มันอาจจะกำลังเป็นจริงนะคะ ในช่วงเดือนนี้ <laughs> เรากลับมา part ปัจจุบันกันดีกว่า <laughs> นะคะ เพราะว่าดูสิ สี่ไม้เท้า แล้วก็มาพร้อมกับ The Star นะคะ สี่ไม้เท้า The Star เหมือนกับว่าโอกาสของคุณมันมาถึงแล้ว การได้เริ่มต้นใหม่ นะคะ เริ่มต้นใหม่อย่างที่รอคอย เริ่มต้นใหม่อย่างที่คุณเคยฝันเอาไว้นะคะ สี่ไม้เท้านะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆ พลังของดวงดาวนะคะ หรือว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยเป็นคู่กันนะคะ เพราะนั้นจักรวาลก็เลยจัดสรรนะคะ ทำให้ตัวเขาเนี่ยนะคะ สามารถลุกขึ้นมาเข้มแข็งนะ ความเป็น strength ตรงนี้นะคะ เข้มแข็งฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะคะ แก้ไขปัญหานะคะ อย่างจริงจังแล้วก็ชัดเจนนะคะ ในที่สุดตัวเขาก็ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวนะคะ ที่จะจบกับปัญหาทางนู้นนะคะ เพื่อมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ สี่ไม้เท้า The Star ตรงนี้ตามคำสัญญาของเขาก็ได้นะคะ อัศวินดาบคนนี้ เขากำลังลุย เขากำลังพยายามก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆนะคะ แก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อเห็นไหมคะ หยิบดาบแล้วนะคะ กำลัง ลุกขึ้นสู้เพื่อคุณนะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่า เขาเองนะคะ เขาก็ไม่อยากปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนาน เขาก็รู้ดีว่า8ไม้เท้าอะนะคะ คุณเฝ้ารอให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันกำลังพัฒนา มันกำลังเติบโต มันกำลังจะได้ไปอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้น 1 เหรียญนะคะ เหมือนตัวเขาพยายามนะคะ ที่จะเป็นฝ่ายที่ลุกขึ้นมา แล้วหาโอกาสตรงนี้ ให้กับความรักระหว่างเขากับคุณนะคะ ความเป็น Hierophant เขาเป็นคนที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันถูกต้องนะ เขาพยายามทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง เขาพยายามแก้ไขปัญหาให้มันจบลงด้วยดี ตัวเขาเองนะคะ เขารู้ดีว่า อันนี้น่าจะเป็นตัวคุณนะ ตัวเขาอาจารย์พูดไปหรือยังเอ่ยนะคะ ตัวเขาเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆนะคะ ตรงนี้ แล้วเขาก็รู้ดีนะคะ ว่าตัวคุณมีทางเลือกมากมายนะคะ ราชาหรือราชินีเหรียญ คุณก็ดูเป็นคนที่มีออร่านะคะ คุณเป็นคนที่ทำมาหากินหาเงินเก่งมากๆ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีพร้อมแล้วนะคะ กับเรื่องของฐานะ เรื่องหน้าตาก็ดูดีนะคะ หน้าที่การงานก็ดูดีมากๆ เพราะนั้นเขาก็เลยนะคะ ไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ เขากำลังเคลียร์กับความสัมพันธ์ครั้งเก่ากำลังจบตรงนี้นะคะ หรือว่าเขากำลังกลับเข้ามาในความรัก กลับเข้ามาชัดเจนกับคุณนะคะ ความเป็น The Fool นะคะ เหมือนเขามาพร้อมกับความโสดนะ <laughs> นะคะ The Fool คนนี้นะคะ เขาแก้ไขปัญหาอะไรที่มันกดดันชีวิตของเขา เขากำลังแก้ไขเขาหลุดพ้นนะคะ จากอะไรบางอย่างชนักติดหลังหรืออะไรที่มันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไม่แฮปปี้กับชีวิตนะคะ แล้วเขากำลังมุ่งหน้ามาหาคุณนะ ตัวนี้นะคะ ความเป็น The Fool เขาอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างภาษาก็ได้ 6ถ้วยนะคะ กลับมาหาคุณที่เป็นความรักนะคะ ความรักที่หวานชื่นของเขา หรือว่าเขาอาจจะเชื่อมั่นว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยอาจจะเคยเป็นคู่ที่ผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะ เขาก็เลยพยายามทุ่มเทพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้กลับมา อยู่กับคุณนะคะ จริงๆ ตรงนี้ขึ้นมาด้วย The Star แล้วจบด้วย6ถ้วยนะคะ เหมือนคุณสองคนรู้ดีนะคะ ว่าคุณสองคนเนี่ยน่าจะเป็นคู่กัน คุณถึงรอคอยกันและกัน คุณถึงพยายามแก้ไขปัญหาเพื่อให้ความรักของคุณเนี่ยกลับมาสมหวังได้ในที่สุดนะคะ ชาวกัน โอเคเลยนะคะ 2ชุด 2สำรับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวนะคะ จากไพ่ Oracle กันดีกว่า ขอดูไพ่ Oracle ชุดนี้ก่อนนะคะ มีไพ่ของ learning เหมือนความรักระหว่างคุณกับเขาอะมันเป็นการเรียนรู้ มันมีการที่ต้องต่อสู้ไปด้วยกันและกันนะคะ เรียนรู้รอเวลา รอจังหวะ รอโอกาสนะคะ ที่ได้ทำให้ ความรักของคุณเนี่ยได้สมหวังกันอีกครั้งนะคะ barriers เหมือนตัวเขาอาจจะต้องแบกภาระนะคะ ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องดูแลนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวเขาค่อนข้างมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีภารกิจที่ต้องทำนะคะ มี หน้าที่อะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่เขาต้องสู้นะคะ อาจจะเพื่อครอบครัว เพื่อลูก เพื่ออะไรของเขาตรงนี้นะคะ มันก็ทำให้เขาอะมีชีวิตที่มันค่อนข้างหนักอึ้งนะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะสงสารแล้วก็เห็นใจเขามากๆนะ คุณก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนดี ไพ่ใบนี้นะคะ Sincere Relationship ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ ให้กำลังใจกันนะคะ มีความจริงใจต่อกัน หรืออาจจะเริ่มจากความเป็นเพื่อนนะคะ เริ่มจากการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อนนะคะ จากความหวังดี จากความสงสาร จากความเห็นใจนะคะ กลับกลายมาเป็นความรักนะคะ เพราะฉะนั้นความรักตรงนี้นะคะ เป็นความรักที่มันจริงใจมากๆ แล้วก็พร้อมที่จะให้กำลังใจ พร้อมที่อยู่ดูแลกันไปนะคะ พร้อมที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคความรัก ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นจริงขึ้นมาให้ได้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วในไพ่ ชุด Lovers Oracle นะคะ ชุดนี้รูปหัวใจเนี่ยนะคะ ไพ่จะให้คำแนะนำอะไรบ้าง คุณได้ไพ่รูปนี้นะคะ อาจจะ เรท R นิดนึงนะคะวันนี้ <laughs> มาดูสิว่ายังไงต่อนะคะ ขอ3ใบ มีนุดนุดนิดนึง แล้วก็เป็นรูปนี้นะคะ เหมือนมีแสงและเงามาตก <laughs> ดูใบนี้สิคะว่าจะบอกว่าอะไร Sexual Union นะคะ Honor the place in one another where you are one eternal soul for there you will find true bliss ตรงนี้นะคะเหมือน ตัวของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่มันเป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติภพก่อนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ <laughs> เหมือนกับมันมีความสัมผัสอะไรที่มันคุ้นเคยกันนะคะ มันสัมผัสได้นะคะ ถึงจิตวิญญาณแห่งความรัก ระหว่างที่คุณเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกันกับเขานะคะ มันทำให้ ความรักระหว่างคุณกับเขาไม่มีแรงปรารถนาที่มันแบบ ลุกโชนมากๆนะคะ ไม่รู้จะแปลยังไงดี <laughs> โอ้ยเขินละพอดีกว่านะคะตรงนี้ Imagine all unwanted thoughts นะคะ dissolving into light, creating room for new opportunities and possibilities for your life ไพ่ใบนี้ตรงมากเลยนะคะ เหมือนกับสิ่งที่คุณเคยจินตนาการเอาไว้นะคะ ว่าปัญหาต่างๆที่คุณแบบว่าอยากที่จะแก้ไข มันกำลังได้รับนะคะ ได้รับแสงสว่างที่เป็นทางออกของปัญหา นะคะ แล้วความรักระหว่างคุณกับเขาอะ มันกำลังมีโอกาสพัฒนา นะคะ มีความเป็นไปได้ที่ความรักของคุณกำลังจะสมหวังในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ Let there be closeness between you, but always give each other space. Love never claims. It simply allows and gives. เหมือนกับตรงนี้ไพ่บอกว่า คุณน่ะนะคะให้ความผูกพันใกล้ชิดกับเขานะคะแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ยังให้ ระยะห่างระหว่างบุคคลที่ดีกับเขานะคะหรือคุณอาจจะรู้ดีว่ามันอาจจะมีช่วงเวลาที่เป็นของคุณช่วงเวลาที่เขาอาจจะต้องกลับไปดูแลลูกๆนะคะหรือช่วงเวลาที่เป็นเวลาส่วนตัวของเขา นะคะนั้นตรงนี้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องที่ มันดูง่ายๆนะคะเราก็มันมีแต่การให้นะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันแล้วก็มันดูเป็นความรักที่ลงตัวแล้วก็มีความสุขนะตรงนี้นะคะสำหรับชาวกันนะวันนี้ไพ่ก็ออกมาแบบ Amazing มากๆเลย <laughs> นะคะออกมา Amazing เลยนะคะเพราะนั้นสุดท้ายแล้วอาจารย์ว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะ เมสเสจตรงนี้ข่าวดีนะคะที่ทำให้คุณเนี่ย จบสิ้นความเศร้าหมองในความรักตรงนี้นะคะทางเลือกใหม่ๆทางออกใหม่ๆระหว่างคุณกับคนรักนะคะกำลังเข้ามาหาคุณแล้วนะในเดือนพฤศจิกายนนี้ขอให้ทุกอย่างนะคะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะชาวกัน <laughs> ตรงนี้ขอบคุณทุกท่านมากมายนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับอาจารย์ด้วยแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ